สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึง การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฝั่งนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไร ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่เป็น เจ้าของกิจการเนาะทำธุรกิจนะคะ มาดูกันค่ะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ไพ่ชาริออตค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เฮอร์มิตค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ภาพรวมการงานในช่วง เดือน พฤษภาคมนะคะ 2568 สำหรับคนที่ ว่างงานนะคะ ต้องการหางานเนาะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มองว่ามันมีโอกาสเข้ามาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นงานที่ต้องเดินทาง เป็นงานที่มีระยะทาง เป็นงานที่คุณจะต้อง ถ้าหากว่าอย่างน้อยๆก็จะต้องเดินทาง หรือถ้าหากว่าไม่ใช่งานที่ต้องเดินทางก็จะเป็น งานที่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปเลยนะคะ ก็จะมีโอกาสแบบนี้เข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นงานสื่อสารงานออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้รับไว้ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกนะคะ สำหรับคนที่ ทำงานประจำ ไม่ว่าจะออฟไลน์ ออนไลน์นะคะ ธุรกิจเล็ก หรือใหญ่ นะคะ งาน ประจำที่เขาเรียกว่า เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่า มีความมั่นคงดีขึ้นกว่าเดิม นะ ใครที่เป็นเซลล์นะคะ ยอดขายนะคะ ก็จะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารแล้วนะคะ ก็จะมีการพัฒนาตัวเอง มากขึ้น เก่งขึ้นนะคะ ซึ่งไมค์มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เป็นขาขึ้นนะคะ สำหรับชาวพิจิกเนาะ ที่เป็นพนักงานประจำ นะคะ ส่วนชาวพิจิกที่เป็น เจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์ เป็นเจ้าของกิจการ เป็น นายตัวเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มันรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะกำลังมองหาโอกาสในการขยับขยายนะคะ ในการ เขาเรียกว่า เพิ่มเติมเสริมศักยภาพในองค์กรอะไรประมาณนี้ หรือแม้แต่กระทั่งมองหาลู่ทางนะคะ นะ ในการเปิดธุรกิจใหม่ๆ เปิด product ใหม่ ขยายองค์กร ขยายสาขา ไม่รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาของการวางแผนเนาะ ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการที่จะ take action ทำเลยนะคะ ซึ่งรอบคอบน่ะดีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกน้องหรือบริวารเนี่ย ไม่มองว่าอยู่ในโอวาทดีนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถด้วย ดังนั้นก็ถือว่า โฟลว์ นะคะ ในภาพรวมของการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าภาพรวมการเงินค่ะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Magician ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่9เหรียญ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ภาพรวมการเงินเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มองว่า ยังมีหน้าไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ มีหน้าไพ่ของ การจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องตัวนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากให้วางแผนไว้ก็ดีนะคะ การเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจจะหมดไปกับการเขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยของตัวเองนั่นแหละนะคะ ของมันต้องมีนะคะ แฟชั่นต่างๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ โชคลาภเนี่ยนะคะ ถามว่ามีบ้างไหม พูดดีเป็นสีแก่ปากค่ะนะคะ โชคลาภจะมาจากปากของคุณนั่นแหละนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่หนึ่ง ไม้เท้าออกโทษค่ะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ Lover ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่7ไม้เท้า ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเนาะก็คือ1เลยนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพเนาะช่วงช่องท้องอะค่ะ นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของ สติ การใช้สติในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช้อารมณ์ มีการวางแผนในทุกๆเรื่องรอบตัวนะคะ อุบัติเหตุมีเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบเดินสะดุดลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ย เดินเตะนู่นเตะนี่นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ยิ่งถ้าหากว่าใครแบบออกกำลังกายโดยการวิ่งโดยการเดินบ่อยๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องข้อเท้าข้อเข่าด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ Strength ค่ะ 2เหรียญนะคะ ไพ่7ถ้วย ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ หนึ่งเลยคือการทำบุญกับสัตว์เนาะ การปล่อยสัตว์นะคะ หรือทำบุญกับมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือสัตว์แบบนี้ก็ได้ โรงพยาบาลสัตว์แบบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้มีหลายกลุ่มเนาะที่ช่วยเหลือน้องจร ช่วยเหลือน้องๆที่เขาแบบเจ็บป่วย พาไปรักษาในโรงพยาบาลระดมทุนในการรักษาประมาณนี้ก็ได้นะคะ 2นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ น้ำและแสงสว่าง เนาะแล้วก็การชำระหนี้สงฆ์ นะคะทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ การให้ทานนะคะ อาหารการกิน โรงทานอาหารกลางวัน แบบนี้ก็ได้นะคะก็สามารถที่จะทำได้สำหรับชาวพิจิกนะคะก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ